จะเลือก Forza สามห้าศูนย์ หรือจะ ADV สามห้าศูนย์ ดี วันนี้เก๋มารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ สำหรับ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ วันนี้เก๋นำ Forza สามห้าศูนย์ ปี ยี่สิบสอง มานะคะ สีน้ำเงินค่ะ ส่วน ADV สามห้าศูนย์ นะคะ เก๋ก็นำปี ยี่สิบสอง มาเช่นกันค่ะ เรามาดูข้อแตกต่างกันข้อแรกเลยนะคะสำหรับ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ คันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ส่วน Forza สามห้าศูนย์ ปี ยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้น สิบ ใบเทาเท่านั้นเองค่ะ ส่วนกุญแจนะคะก็เป็น smart key เหมือนกันเลยค่ะ
ไฟหน้าของ Forza ก็จะประมาณนี้นะคะ
ไฟหน้าของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ All แอล อี ดี Lighting ค่ะ ต่อไปเรามาดูโช้คหน้ากันบ้างนะคะ โช้คหน้าของ Forza ก็จะประมาณนี้ค่ะ ของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นของโชวานะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ โช้คหลังของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ เป็นแบบปรับได้ ห้า ระดับค่ะ โช้คหลังของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นโช้คหลังแบบซับแทงคู่โชวาค่ะลูกค้า ส่วนชิวหน้าของ Forza นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าปรับเลื่อนขึ้นลงได้ค่ะ ชิวหน้าของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นแบบอัตโนมือค่ะลูกค้า เราต้องเลื่อนเองนะคะ โดยสามารถปรับได้ สี่ ระดับค่ะ อันนี้เป็นระดับที่หนึ่งนะคะ ระดับที่สอง ระดับที่สาม และระดับที่สี่ค่ะ หน้าปัดของ Forza สามห้าศูนย์ ปี ยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นแบบเรือนเข็มค่ะ แล้วก็มีดิจิตอลตรงกลางนะคะ ส่วนหน้าปัดของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลค่ะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ทั้ง ADV แล้วก็ Forza จะเป็นแบบ Type C ค่ะ อันนี้จะเป็นของ ADV นะคะ อันนี้จะเป็นของ Forza ค่ะ ช่องเก็บของนะคะ จะมีอยู่ด้านซ้ายค่ะ ของ Forza จะมีอยู่ด้านซ้ายนะคะ หนึ่งช่องค่ะ ด้านขวาไม่มีอะไรนะคะส่วน ADV นะคะ ที่แรกเก๋ก็นึกว่าไม่มีช่องเก็บของนะคะลูกค้าเขาแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านซ้ายเหมือนกันนะคะ อ่า เป็นแบบกดแล้ว กดแล้วเปิด กดแล้วปิดนะคะ ส่วนด้านขวาก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ เก็บของใต้เบาะนะคะ มีปุ่มกดซีทเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ มีปุ่มกดซีทเหมือนกันค่ะ อันนี้คือ U-Box หรือที่เก็บของใต้เบาะของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ ที่จับสำหรับคนซ้อนท้ายนะคะ ก็จะมีที่จับสองด้านเหมือนกันเลยค่ะ ของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ อันนี้จะเป็นไฟท้ายของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ ไฟท้ายของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ กระจกมองข้างของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ เขาจะเป็นแบบพับได้นะคะ ลูกค้าปรับได้ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะพับเก็บไม่ได้นะคะ ของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ เขาจะมี handguard มาให้ค่ะลูกค้า ป้องกันมือเราโดนกิ่งมงกิ่งไม้อย่างนี้นะคะ แต่ Forza สามห้าศูนย์ จะไม่มีแฮนด์การ์ดมาให้ค่ะ ส่วนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แฮนด์ของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นสไตล์แบบรถ Enduro เลยค่ะ และสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พักเท้าเป็นระบบอัตโนมือเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ ของ ADV สามห้าศูนย์ ค่ะ ถังน้ำมันนะคะของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ ก็จะเป็นแบบ pop-up แบบนี้ค่ะฝาถังน้ำมันของ ADV สามห้าศูนย์ นะคะ ก็แบบ pop-up เหมือนกันเลยค่ะ ยนต์นะคะ จะเป็นระบบ อี เอส พี Plus สี่ วาล์วเหมือนกันเลยค่ะ ทั้ง Forza นะคะ แล้วก็ ADV สามห้าศูนย์ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบสรุปคร่าวๆนะคะ ที่เก๋ทำมาให้ดูนะคะ หากใครเน้นขี่รถทางเรียบในเมืองเก๋ว่าเหมาะกับ Forza สามห้าศูนย์ ค่ะ ส่วนใครที่ชอบแบบ touring เดินทางไกลนะคะ มีถนนทางขรุขระบ้าง เก๋ว่าเหมาะกับ ADV สามห้าศูนย์ ค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ลองมาเลือกชมรถตัวจริงได้ที่ตั้มบิ๊กไบค์พิษณุโลกนะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้ารถทุกคันของเรานะคะ เป็นรถมือสอง เป็นรถไม่มีรถหลุดจำนำนะคะ เป็นรถถูกกฎหมายทุกคันนะคะ มีเล่มนะคะ แล้วก็มีชุดโอนที่ถูกกฎหมายค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ เลือกรถกับตั้มบิ๊กไบค์นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ